รับงาน สาม ดี Scan ชิ้นส่วน ROOFRACK ของรถยนต์ Scan Reverse Verify Engineering ลูกค้าบริษัท Hot And Cool Chamber Diecasting ซี โอ แอล ที ดี จำกัด ต้องการผลิตชิ้นส่วน ROOFRACK ผลิตจาก Aluminium Diecasting เพิ่มเพื่อขยายกำลังการผลิต ที่ต้องการความแม่นยำและความละเอียดสูง และต้องผลิตในเวลาที่รวดเร็วตามแผนงานที่ลูกค้ากำหนดไว้ ในการออกแบบชิ้นส่วนที่มี Shape รูปร่างซับซ้อน และมีความละเอียดแม่นยำสูง อาทิ Dimension และ Alignment นั้นทำได้ยาก จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้วิศวกรด้าน Design ที่มีประสบการณ์สูง ส่วนใหญ่งานจะไม่มีต้นแบบ Drawing กำหนดและบริเวณจุด จะต้องบังคับตำแหน่งและองศาของหน้าประกบกับหลังคารถ ที่มีผลการเคลื่อนที่ Aero Dynamic ของรถยนต์ในทุกสภาวะ งานออกแบบมีลักษณะซอกหลืบ Undercut ที่ซับซ้อน ยากที่จะหาเครื่องมือวัดธรรมดามาวัดเพื่อ Design ได้ ซึ่งบางครั้งอาจ Design และผลิตที่ผิดพลาด ทำให้ส่งผลเสียตามมาได้ Solution ใช้เครื่อง สาม ดี Scanner รุ่น Smart Scan ห้าสิบ ไมครอน ที่ใช้เทคโนโลยี Blue Light ความละเอียดในการสแกนระดับ ห้าสิบ ไมครอน สแกน สาม ดี เลือกเอา shape รูปร่างของชิ้นงานประกอบไปด้วย shape และตำแหน่งจุดประกอบของชิ้นส่วน แล้วนำ Reverse Verify Engineering ในการสร้าง Surface และตรวจวัดตามพิกัดความเผื่อกำหนด หลังจากได้ แคด ไฟล์ สาม ดี แล้วนำไปกำหนดตำแหน่ง จัดทำโปรแกรม แคด แคม สั่งผลิต ไร้ข้อผิดพลาดนำไปสู่ขั้นตอนในการออกแบบและสร้างแม่พิมพ์อย่างมีคุณภาพ ซึ่งมีความแม่นยำสูง ลดความผิดพลาดได้ และไม่เสียเวลาลดต้นทุนในการผลิต ผลงานดังกล่าวสร้างความประทับใจ ซึ่งปัจจุบันเป็นลูกค้า สาม ดี Scanner และระบบ แคด แคม ของบริษัท QuickDesign ของเราครับ
ที่ QuickDesign ของเรา ทางทีมงานของเราสแกนและทำวิศวกรรมย้อนกลับ หลายพันชิ้นงานในทุกๆปี จึงทำให้เรากลายเป็นบริษัทรับสแกนสามมิติ ที่โดดเด่นในประเทศไทย เราสแกนและทำวิศวกรรมย้อนกลับ สิ่งเล็กๆ เช่น ชิ้นส่วนนาฬิกา หรือชิ้นใหญ่ๆ เช่น รถไฟ และเครื่องบิน เราสแกนหินและต้นไม้เพื่องานศิลป์ งานสแกนของเราทุกๆวันจะแตกต่างกันออกไป ลูกค้าบางคนต้องการเพียงแค่ไฟล์สแกน บางคนต้องการข้อมูล หรือแบบทางวิศวกรรม ทางเรายังรับตรวจสอบชิ้นงานแบบเต็มรูปแบบอีกด้วย เรามีทางออกให้สำหรับทุกคน เราสามารถช่วยคุณในด้านวิศวกรรม แคด การสแกน เราให้ราคาพิเศษแก่ทุกคนสำหรับส่วนของปกติแล้ว ในการวาดแบบจำลอง สาม ดี ขึ้นใหม่ทั้งหมด ใช้เวลานาน ซึ่งถ้าเรามีต้นแบบอยู่แล้ว เพียงแต่ต้องการปรับปรุงหรือผลิตซ้ำ เพียงใช้เครื่อง ทรี ดี Scanner เก็บข้อมูล สามารถประหยัดเวลาไปมากกว่าครึ่ง ไม่ต้องเรียนรู้การเขียน แคด เลยด้วยซ้ำนอกจากนี้ ทาง QuickDesign ของเราให้บริการสแกนงานด้วยเครื่องสแกน ระบบเลเซอร์ ภายในเวลาที่รวดเร็ว เพื่อนำ Point เอส ที แอล Polygon เส้น Spline จากโครงงานจริงไปขึ้น ต้นแบบไฟล์ สาม ดี จาก Drawing สองมิติ และ Print ทรี ดี ชิ้นส่วน เอ บี เอส พี แอล เอ การประยุกต์ใช้เครื่อง ทรี ดี Scanner กับงานแอปพลิเคชันที่เป็นลักษณะของการ Modify สามารถเปรียบเทียบ ทรี ดี แคด ที่ได้จากการสแกนงาน master ต้นแบบกับงาน sample เพื่อหาจุด เอ็น จี บกพร่อง อาทิ จุดโก่งงอ หนา บาง Error จากต้นแบบไป และทำตาราง report มาตรฐาน ขอขอบคุณลูกค้าที่เอื้อเฟื้อสถานที่ศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม